พี่น้องครับมื้อนี้ผมจะย้ายบ้านนะครับพ่อแม่พันธุ์หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับผู้หนึ่งเมียสี่นะครับไปอำเภอกุดชุ่มนะครับจังหวัดยโสธรครับตรงนี้จะเป็น หนูที่เฮาคัดไว้ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำหนักเขาจะหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับนี่ ตัวผู้น้ำหนักโอ้เก้าขีดเลย ตอนตอนจับใส่กันนั้นแปดขีดน้อยๆเลยพี่น้องแปดขีดเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้ เก้าขีดเลยพี่น้องตัวนี้ นี่ครับแล้วเบิ่งตัวเมียพี่น้องบ่นี่ ตัวเมีย ตัวเมียนี่เป็นหนูสองเดือนนะครับนี่ น้ำหนักอยู่ที่สี่ขีดเกือบห้าขีดพี่น้องนี่ ตัวเมียสี่ตัว ครับแล้วก็ตัวผู้ อึ๊บ ตัวผู้นะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ การเตรียมนะครับย้ายบ้านพ่อแม่พันธุ์หนูพุกยักษ์สกลนครตัวนี้ผู้หนึ่งเมียสี่ครับผม ไป นะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับเนาะขอบคุณเจ้าของกล้องแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับ